สวัสดีนะครับ เช้าวันจันทร์ที่ 14 กรกฎาคม 2568พี่น้องเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ ตลาดนัดโคกระบืออำเภอหนองพอกจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับวันนี้นะครับ บรรยากาศ เช้าๆบ่ค่อยหลายปานใดนะครับ เพิ่นกำลังซื้อควายผู้ผอมๆอยู่นะครับ คู่นี้เพิ่นเปิดไว้ 23,500สันสองตัวนะครับ
กำไรปันนั่นข่อยโยนเลือดแต่โดดเลย
นะครับ ก่อนจบนะครับคู่นี้นะครับ คู่นี้23,500นะเปิดนะ ค่ากันเนี่ย <coughs> บ่จบ ปิดบ่ลงนะครับ จบแล้วนะครับ 20,000
ผมเงินอยู่นั่งอ่ะที่เขาตามตะวันว่ากันว่า 2,000 2,000พอเพียว
นะครับ 22,900ครับ สูง 135 บวกตัวหนึ่งตัวหนึ่ง 130 ตัวหนึ่ง 135นะครับผอมๆนะครับตัวผู้นะครับ
อีอยู่หลักเด้อันน้อย กำไรประวิตรอัน 300 กุดว่าเมื่อเนาะฝนตกก็แหม เมื่อเนาะซื้อแม่ลูกโค
มื้อนี้มีแต่น้อยๆเอาปล่อยแปะ ครับบ่มีรอยเลี้ยง ครับ มีแต่รอยเนื้อน้อยๆมีแต่ ควายเตี้ยเราเก่านะครับ ปอๆแปะๆ มีแม่ลูกอยู่สองคม แม่ลูกลูกดอนนะครับ มื้อนี้บ่เป็นตะคือดอก บ่เป็นตะคือดอก ย่างเล่นไป13สาวน้อย สาวน้อยสูง125 13,000นะ <coughs> สาวน้อยนะครับ กำลังให้ราคากันอยู่นะครับ หมื่นน้อยๆนะครับหมื่นแค่แรก เพิ่นให้13,000นะครับคนให้นะครับ ยังบ่ ตกลงปลงใจหยังกันนะครับ ยังบ่ทันตกลงปลงใจหยังกันนะครับ
ยังเบิด
หนุ่มน้อยสูง125นะครับ 12,700หนุ่มน้อยลอยเหนือนะครับ 12,700 12,700นะครับ เมื่อนี้ บ่มีตัวเบิ่ง โคมหน่อยๆเอาปล่อยแปะนะครับวันนี้นะครับ125บวกนะครับ โคมหน่อยๆ11,500สั่น ครับ125บวกนะครับ ไปเราเก่า
หนังกินหนังหน่อย หอมเหลือง
มีใหญ่นะครับสูง125บวก130ครับ 16,500 16,500มื่อนี้เงียบๆนะครับ มีแต่ตัวเราเก่านะครับหน้าตาแปลกๆ ปอไอแปะนะครับ มีแต่รอยเหนือกับ อีสานเราเก่านะครับ ก็มื้อนี้ค่อนข้างอ่อนนะครับข้าวอ่อนนะครับ ควายสาวแบบ เปิดมา13 14ก็นะครับ ให้กันแค่10,000เดียวนะครับ ว่าผูร้อยเนื้อนั่นก็ได้ขาย นะครับสูงๆใหญ่ๆผอมๆนะครับ ควายสาวก็13 14นะครับสูง125บวกอ้วนๆนะครับ สาวน้อยนะครับ มื้อนี้บ่คือนะครับมื้อนี้นะครับเงียบนะครับ เงียบแล้วบ่มีตัวไปครับ นะครับเริ่มต้นสัปดาห์ที่3ค่อนข้างจะ เงียบๆนะครับเงียบๆเฉียบๆนะครับ มีแต่ ควายขี้ตา ครับ อ่าน <laughs> นะครับ มีสาวน้อยเป็นตะบึง พอได้เบิ่งอยู่นะครับ หมื่นหมื่นหน่อยๆนะครับ120บวกนะ มัน เรื่องเหลืองมันให้ราคากันอยู่นะ ตั้งการสูงเนี่ย ครับ มีพอได้เบิ่งสองตัวหนึ่งละสาวน้อย เงียบนะครับ บรรยากาศต่อรองบ่ค่อยมีนะครับมื้อนี้นะครับ ได้ขายสองหนุ่ม 22,700 22,900สองหนุ่มจอยๆสูง130 135นะครับ อันอื่นก็ ถามกันแล้วก็ย่างหนีนะครับ สิได้กันวันนี้นะครับ ครับ ห้อง14,000นะครับ14,000กับหมื่น หมื่นพันเนาะ ครับ คนต่อก็บ่มี <laughs> มีต่ออยู่คนเดียว <laughs> ยืนเงินให้กันก็บ่นะครับ โอ้ยแปลกอีกแล้วนะครับยืนเอาเงินให้บ่เอานะ <laughs> ยืนเงินให้ก็บ่เอานะครับ นะครับแม่ลูก แม่ลูกลูกแม่เศร้า นี่อ่างลึกดีแต่ว่า มันเป็นหลังสิงข้อสิงครับหลังสิงข้อสิง สิโค้งขึ้น24,000จบกันวัน นี่ ยืนเงินให้กันอย่างนี้นะมันนะครับ เปิดไว้14จบเป็นจักบาท เปิดไว้14นะครับแม่นี่สูง125บวกนะครับ130นะครับ เมื่อนี้เงียบๆเหงาๆเชียบๆนะครับบรรยากาศซื้อขายบ่คึกบ่คักเลยนะครับ เวียดนามเข่าอยู่นะครับทีมงานมุกดาหารเข่านะครับ มี ในห่างเพิ่นซื้องัวลงไปสุราษฎร์ก็มีอยู่นะครับ ขึ้นมาซื้อฮอดหนองพอก นะครับ เห็นยางแวบๆนะครับ ในห้างนี่เคยซื้องัวไปสุราษฎร์นะครับ ซื้องัวไปสุราษฎร์ เห็นเข่าอยู่นะครับ เริ่มต้นสัปดาห์ที่3เงียบเชียบเงียบเหงานะครับ ตลาดก็โค กระบือนะครับ ยืนเล่งกันอยู่ในเป็นสิใด คือว่า